สมมติกินกินข้าวยังเงี้ยพูดยังไง
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
อะ
เดก้าวยัง
อะ
ได้ข้าวยังได้ข้าวยัง
มึงแตกเลือดยัง
แดกข้าวยัง
แตกเลือดยัง
เอาเอาคำดีๆเด็
แตกเลือดหมายถึงกินอะไรยัง
แดกเลือดเนี่ยนะ
แตกแตก
แตกเลือด
แตกแตกเลือด
ใครอ่ะอยู่ในบ้าน อืม
สวัสดีครับ
ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะใช่
เราชื่อบิว
บิว บิว
อันนั้นชื่อย่อ
บิว เอาเลยถ้าไม่ชอบอ่ะ
ชื่อชื่อเต็มชื่อบิวตี้
แหละ แหละเสร็จแล้ว
ไปโกโก้
เอา
โอ้ยเดิม
ติมยกเลิกทำไมติม แล้วพวกเธออยู่จังหวัดไหนหรอ
สุราษฎร์
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์คนคนใต้ป่ะเนี่ย
คนใต้คนใต้
อ๋อคนคนใต้โอ้สอนสอนแหล่งใต้ได้ไหม
โอเคโอเค
โอเค
เอาวุ้นวุ้นเส้นไม่พาลงเหรอวุ้นเส้น
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยวุ้นเส้นพาลงหน่อยโอ้ยพาลงก็ลงดิ
กูอยากยอม
แล้วไอ้เบอร์เบอร์สามชื่ออะไรอ่ะ
ในหนา
ชื่อน้อยหน่าเอ้ยชื่อน่ารักจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนกันหมดป่ะเนี่ยสามคนน่ะ
พี่น้อง
น้องกัน
อะพี่ พี่น้องกันหมดเลยเหรอสามคนน่ะ
เบอร์ที่หนึ่งกับเบอร์ที่สามพี่น้องแท้ๆเบอร์ที่สองลูกพี่ลูกน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบอร์สองเราเบอร์สอง แล้วเบอร์เบอร์หนึ่งเขาไม่เห็นพูดเลยอ่ะ
เบอร์หนึ่งพูดไม่ได้ถ้าพูดเสียงมันจะซ้อนกับเบอร์สองเบอร์สี่
เบอร์เบอร์หนึ่งชื่ออะไรชื่อไอติมเหรอ เอาอย่าอย่าขำดิถามชื่อเนี่ยถามชื่อขำทำไม
ตับซิมตับซิม
ฮะ
ตับซิมไม่ใช่
ทับ
โอ้ทับทับทิมทับทิมโอ้ยขอโทษขอโทษ ก็เล่าไม่รู้นี่ก็ก็เห็นในชื่อเขียนแค่อะไรเนี่ยทิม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 อยู่เนี่ย ทำไมไม่เขียนให้เต็มทับทีมฮะ
เออ
ก็เขียนชื่อให้มันเต็มสิ แล้วแล้วใครใครเป็นพี่ใหญ่สุดอะ
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สามอ๋ออ่าน้อยหนาเป็นพี่ใหญ่สุดเหรอ
เอ็ดเจอ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบหก
สิบหกอ่าทับทีมอ่ะทับทีม
สิบสองเจ็ดสิบสาม
สิบสองจากสิบสามแล้วไออะไรนะวุ้นเส้นนะ
สิบสาม
สิบสาม
สี่ สี่สิบสี่
สิบสี่สิบสี่โอโอเคโอเค
โอเคโอเค
เป็นจังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพ ทำไมอยากอยากมาอยู่ด้วยไหม
ไม่เอา
อ้าว โคโควิดอะมีผลต่อปอดแต่โดนเธอทิ้งตลอดมีผลต่อใจเนาะ
กูรู้ว่าใคร รู้ในคลิปพี่อยู่นะหนูรู้นะ
ไอ้เนี่ยดวงดีว่ะ
อย่าเยี่ยมสิวัยรุ่น
อะไรพูดพูดทีละคนได้ไหมฮะฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยเออมันไม่ฟังไม่รู้เรื่องนะรู้เปล่า เฮ้ยมีคนมีคนมาช่วยหน่อยมีคน
ไม่
เราเราไม่มีปืนยิงไกลเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปก่อน อย่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะเอ้าบอกว่าอย่าเพิ่งยิงไง
อย่าตายนะ
ว่าว่าเก้า
ต่อไป
โอ้ยหมอบแล้วหมอบแล้ว
หนูรู้จักอ่าติดตามอยู่ ติดตามอยู่นะ ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงใครพูดเนี่ยวุ้นเส้นพูดทำไม
หนูติดตามพี่อยู่นะ
ติดตรงติดตามอะไรไม่ต้องพูด ไม่ไม่คุยกับวุ้นเส้นแล้ว
เอา พี่เคยตั้งชื่อไว้ไอ้บิงซูบิงซูคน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 
เฮ้ยไหนไหนคนคนไหนคน ไหนนะวุ้นเส้นไม่บอกกันวุ้นเส้นเฮ้ย
วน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 ผู้เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้ววุ้นเส้นเห็นแล้ว
เห็นไหม
เอ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวุ้นเส้นนะเดี๋ยวอ้าวอ้าวตายหมดโอ้ยตายหมดทิ้งพี่โอ้อะไรเนี่ย
พี่แหละพี่อย่าตายนะ อย่าตายนะ
อีกตัวไปไหนอ่ะอีกตัว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว โอ้ยทำไมทิ้งพี่อย่างนี้ล่ะสามสามพี่น้อง ขอขอกำลังใจหน่อยสามพี่น้อง
สู้นะคะ
เฮ้ยนี่แหละเฮ้ย เฮ้ย
อย่าตายนะ
ได้เลย เฮ้ยเฮ้ย
สู้ๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะไป
มันทำไมยิงไม่โดนเนี่ยอ่ะ อะ
ว่ามันหน่วย
โอ้ยใครหัวเราะวะเนี่ย
มึงกูเสียงคุณคุณมันกูได้ยินนะ
มันคุ้นคุ้นอะไรเนี่ยโอ้ เจอกันครั้งแรกนี่โอ้ยมาคุ้นคุ้นได้จังใด
มันคุณคุณจริง
เพราะเคยดูคลิปไง หนูเคยดูคลิปพี่ไงเลยคุณอ่ะ
มาคลิปอะไรฮะไม่เคยทำคลิป
เขาเปิดปีเลย
ใส่ร้ายพวกนี้พวกนี้ใส่ร้ายเนี่ย เอ้าใครหัวเราะหัวเราะทำไม อาการหนักอาการหนัก
กู มัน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 อยู่นี่มันอยู่นี่มาอยู่นี่มาช่วยน้องที่ตา
ไปไปช่วยไปช่วยเดี๋ยวเล็งให้อยู่เล็งให้อยู่มันจะล้มแล้วมันจะล้มแล้วเอ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
อืมจะตายแล้วนี่
เอาโอเคโอเคน้อยหนาเดี๋ยวพี่ไปชุบนะ
ว้าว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 คุยไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่อยากเชื่อเลย
โอ้ยอะไรวุ้นเส้นเนี่ยไปยิงมันดิ สอนสอนแหลงใต้หน่อยเด
อีไล่หมอบเรือ
สมมติกินกินข้าวยังเงี้ยพูดยังไง
กินข้าวยัง
กินได้ยัง
อะ
เด็กข้าวยัง
อะ
ได้ข้าวยังได้ข้าวยัง
มึงแตกเลือดยังอะ
แดกข้าวยัง
แตกเลือดยัง
เอาเอาคำดีๆเด
แตกเลือดหมายถึงกินอะไรยัง
แดกเลือดเนี่ยนะ
แตกแตก
แตกเลือด
แตกแตกเลือด
กินข้าวยังเร่งดิ กินข้าวยัง
กิน กินข้าวยังแตกเลือด
ข้าวกินข้าวกินข้าว
กินข้าวยังเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวก็เลือดแตกหรอก เฮ้ยวุ้นเส้นโดนวุ้นเส้นโดน
ไอ้แม่ก็ มันอยู่บนหลังคาของบ้านฟาร์มเลย
ไปแนว
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
นั่งด้วยเหรอ
เพื่อนมันอยู่ไหนล่ะประเด็นถอยก่อน วุ้นวุ้นเส้นมาดูทำไมเนี่ยโอ้วุ้นเส้นมาดูทำพื้นนี้ เอาล้มล้มบอกให้ถอยมาทำไมไม่
อืม
เราน้อยหน่ากับวุ้นเส้นมาดูทำพื้นนี้
อยากดูคนดังไง
พี่พี่เขินนั่นน่ะพี่เขินนะ
เกิดอะไรเราปกติ
เฮ้ยพี่เขินเนี่ยเนี่ยพี่จะตายแล้วเนี่ยมาแลได้ไง
กลัวไม่กล้ายิง
เฮ้ยทับทิมอย่าไปยืนโล่งดิ ได้ไงได้ไง
โอ๊ยไม่มียาด้วยมาแล้ว
รู้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
มาแล้วไม่มีปืนชาร์จ
พี่ดูให้อยู่พี่ดู
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ตายโหงเลย
โอ้มันยิง
ไม่โอ้ยเจ็บ
ยิงยังเจ็บ
ไอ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 
เอา
อ้าว
ออกมาตอนไหนนี้ เราเราพรุ่งนี้ไม่มีเรียนกันหรือไงน่ะ
มีเรียนสิแต่ไม่เรียนเก่งเกิน
เอามีเรียนทำไมไม่เรียนเนี่ยน้อยหนา
เอาเก่งแล้วเก่งแล้วไม่จำเป็น
โอ๊ย น้อยหนาไม่เรียนแล้ว
อ่ะน้อยหนาอายุสิบหกไม่เรียนแล้วเหรอ
มันโอ้มันออกแล้ว
แล้วน้อยน้อยหนาทำอะไรทำงานแล้วเหรอ
เปล่านอนกินนอนกิน
โอ้นอนกินนอนกิน
ก็มีคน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 
มีมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วคนเนี่ย
มันมาที่เรามันมาที่เรา
ใส่คนใส่คนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
อุ้ย
นี่เต็มเม็ดเลยนี่
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่เขกเอลุยนั้นเห็นไหม
โอเคโอเคโอเค ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
จำ
โคตรแย่อะไรเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้กำลังกำลังเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ย
จบจบจบโยจบจบ ไม่ต้องกลัวนะน้อยนะไม่ต้องกลัวนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอา
สายของคน
อุ้ยต้นต้นมันอยู่ข้างหลังเราโน่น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 
เอา มันหลายตีราวมันหลายตีราว
ไม่ไหวเลยไม่ไหว
อุ้ยต้น ไม่ต้องเจอ
ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ย ไปเนี่ยไปเนี่ยไม่ไหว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 อย่าวันอย่าวันขอร้องอย่าวัน
ไหวอยู่ไหวอยู่อย่าไปกลัวอย่าไปหวั่นเด
ไม่มียาเด้
เดี๋ยวหนูไปนะ
เอาไปไหนทิ้งกันได้ลงคอเหรอ
ไม่ทิ้งไหมปั๊มยาเฉย
หลบหลบหลบไว้ก่อนหลบไว้ก่อนมันมันมีหลายตี้ให้มันยิงกันไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปทีหลังนี่
นี่กูมีคนไปว่า
ๆไม่ออกไปได้พลื้อไม่ออกก็หลังอะมาแล้ว แน่นู่นมันล้มแล้วนี่
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่แตกแล้วเนี่ย
แตกโอเคผ่านเลิศ เลิศมากค่ะเลิศเลิศเลย
เลิศเลยอะไรเลิศเลย
เลิศ
เลิศเลิศเลิศ
อ๋อเลิศเลิศ มาดิมาดิเออล้มแล้วล้มแล้วแต่พี่อ้าวกระสุนหมด แล้วสามคนนี้ใครใครมีแฟนล่อนนี่
ไม่มีใครมี
เอาไม่มีแฟนกันเลยเหรอสามพี่น้อง
ใช่
มีคนเลยเดี๋ยวไม่รู้นี่ไปได้เลยแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยมีมีคนนี่มีคน
เขามีนั่นแหละ
ข้างหน้าเลย อย่าอย่าตายกันอีกนะอย่าตายกันอีก
โอ้ไม่มีคน
เดี๋ยวเราดูให้พวกเธออ้อมไปทางขวานะ จะได้ดักมันได้
ไม่ด่าได้ว่าวะ
ช่วยด้วย
จะได้ดักกันได้คนละทาง มันอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้มอบมอบ แตก เฮ้ยทำไมน้อยหนาวิ่งไปโล่งจังอ่ะ
น้อยอะวิ่งเฉยๆไม่ได้
มันยังเหลืออยู่นะในนั่นไง
นี่มันอยู่ตรงนี้
เอาแล้วน้อยหนาเอาแล้วเอานั่นไง
หมอลูกมันนี่ตายแล้วมันนี่ตายแล้วไอ้ทิมไอ้ทิม ทิมรถทิมรถทิมรถ
อู้
ทิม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 ลอมตายโอ่งแมท
คนน่ะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เอา อู้หัวแตก
เอา เอาพูดแล้ว
นะใครเรียก
ยืนนิ่งๆถ่ายรูป
ยืนนิ่งๆ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปอะไร
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ถ่ายแม่ถ่ายเฮ้ยเฮ้ย
เอา
แต่ด้วยรอด้วยแต่กัน
ถ่ายทำไม เฮ้ยอย่ามาตามพี่นะ ตามทำพื้นนี้
ถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปได้ไงเนี่ย
ยืนนิ่งๆเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องต้องต้องโพสท่าไหมเนี่ย
ยืนตรงนี้พี่จอมายืนตรงนี้
ตรงไหนอีกโอ้ยเรื่องมากอีก เมื่อไหร่จะถ่ายวะเนี่ย
เธอยับมานาเลยเธอยับมานาเลย
เฮ้ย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  หมอบแล้วหมอบแล้วมาตัวเดียวมาตัวเดียวเฮ้ย
มึงทำลายบรรยากาศกูอีเปลด
อืม พี่อ่ะ
เร็ว
เฮ้ยมัน
ไอ้วอจะไม่ไปเก็บตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอา ตัวจริงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ลงแล้วพี่ลงแล้ว
อะไรนะ
พี่ลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวรวมกันมันจะตายหมู่
ไปมาจุกกู ไอ้เหี้ย
ใจเย็นเดี๋ยวนะ
อะไรน่ะมันไม่มาจุกกูวะ
มึงมันอยู่แต่ไม่ต้องจุกกันฉันยิงคนนู้นนู้นอยู่ตรงนู้นตัวนึงข้างหลังเลยก็อยู่ข้างบนด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ย
ดูเกแล้ว
ยิงคนนะกู
ทีมมึงได้นะ
ยิงไม่
แค่ปล่อยเป็นรอย
ไม่ได้เหี้ยนี่บรรยากาศที่ได้เลย
จริงเหรอ เดี๋ยวตรงไง
ตายตัวระเบิด โอ้ โน่นั่นเห็นไหม
อะไรกันเนี่ย
ตอนมันอยู่บนนั้นเนี่ยมันเลย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งมันหลายโต
ไปเลย
น่าจะที่หนึ่งไม่ได้ เพราะเหลือต้องเหลือพี่คนเดียวแล้ว
ที่หนึ่งในใจหนูเสมอ
ฮันแน่ โอ้
โอ้ย
ใครจะไปสู้ได้วะมันเป็นตี้กันนะ โอเคงั้นพี่พี่ไปละพี่ไปละ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ รวยจังหู